ห้าสิบสาม เขาไม่ค่อยมีอารมณ์เลยครับ อืม ไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วม
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนที่ดีที่สุดจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งกระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษ ซื้อตอนนี้ สาม กล่อง เหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม
อย่างที่หมอบอกไปแล้วผู้หญิงอ่ะในวัยหมดประจำเดือนไปแล้วอะค่ะความต้องการทางเพศมันจะลดลงเพราะว่าฮอร์โมนอ่ะมันลดระดับคือถ้าเทียบในหมดประจำเดือนเนี่ยคือจากที่มีน้ำอยู่เต็มแท้งเลยพอถึงวัยหมดประจำเดือนอ่ะฮอร์โมนมันจะลดลงมาฮวบเลยเนาะ
อืม
มันก็แทบจะไม่เหลือเลยเพราะฉะนั้นมันก็ส่งผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสรีระอย่างหนึ่งแหละความมั่นใจในเรื่องรูปร่างเนี่ยมันก็จะลดลงซึ่งเป็นผลอันนึงที่ทำให้อาจจะไม่ค่อยมีความต้องการทางเพศแล้วก็โดยตัวผลจากการลดระดับของฮอร์โมนเองก็จะทำให้ความต้องการทางเพศลดลงเพราะจริงๆเอาแค่ตอนผู้หญิงที่ยังมีรอบเดือนปกติอยู่อะค่ะเราไปดูตามงานวิจัยอะความต้องการทางเพศอะยังมีสวิงขึ้นสวิงลงตามรอบเดือนเลยนะเพราะว่ามันมีผลหรือว่าอิทธิพลจากฮอร์โมนนะคะ
ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามีไหมมีแต่ว่าก็อย่างที่หมอบอกไปปรึกษาคุณหมอก่อนบางทีถ้าเกิดว่าเป็นแค่เรื่องความต้องการทางเพศอย่างเดียวอาจจะไม่ต้องใช้รักษาโดยใช้ฮอร์โมนก็ได้ค่ะมียาบางชนิดที่พบว่าทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็อาจจะช่วยเพิ่มความต้องการทางเพศให้ผู้หญิงได้
ค่ะ
สมุนไพรบางตัวก็ก็มีผลที่พอช่วยได้บ้าง
อืม
ก็ถ้ายังไงก็วัยห้าสิบสามยังถือว่าสาวนะสำหรับสมัยนี้สำหรับหมอนะรู้สึกว่าวัยห้าสิบสามสวยๆยังแบบเยอะแยะมากมายก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะไปปรึกษาคุณหมอได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีทางออกให้แน่นอนค่ะ
อา
รักคืออะไร